อันนี้คือ Buck นะครับรุ่น HEXAM นี่ Buck ปี 2022-2023 เขาเริ่มมีโมเดลใหม่ๆออกมาแล้วนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะผลิตที่จีน เนื่องจากว่าอาจจะเป็นเงื่อนไขของเขาอ่ะ นี่นะครับนี่ก็จะมีระบบอย่างนี้ด้วยนะครับมันจะมีล็อกตัวนี้ ดัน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 ล็อกแล้วก็ค่อยเปิด stud ออกมานี่อย่างนี้นะฮะไม่ใช่มีด auto นะ นี่แบบนี้ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งแต่โมเดลใหม่ๆของ Buck ส่วนใหญ่จะทำที่จีนคือเขาไม่ได้เน้นราคาแพงไงเขาก็เลยกดราคาให้มันต่ำเลยก็เอามาแข่งกับแบรนด์จีนเลย ราคาก็แพงเหมือนกันนะ ใช้เหล็ก 7CR แต่ว่าก็ได้ความสดใหม่ เหมือนแบบเหมือนเขายกทีมดีไซน์มาใหม่เลยอ่ะเหมือนมันไม่ค่อยออกรุ่นไหนมาไงนี่พอปี2ปีนี้เริ่มมีรุ่นรุ่นแปลกๆออกมาแล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยว้าวในตลาด เพราะว่า ตลาดเมืองไทยนะคำว่า Buck ที่มันอยู่ได้นะอันนี้เราเล่าเรื่อง Buck เลยนะ Buck ที่เมืองไทยที่มันอยู่ได้นะ เพราะมัน made in USA มันเข้ามาเมืองไทยมาเป็นเวลานานแล้ว แล้วมัน made in USA ยุคนั้นน่ะ แล้วคนสมัยก่อนเขาก็ made in USA พอผ่านเวลามา 10-20 ปีคนพวกนั้นอายุเยอะขึ้น มีเงินเดือนมากขึ้น มีความสามารถในการซื้อมากขึ้น เขาก็ซื้อ USA เพราะฉะนั้น Buck จะมีอยู่ในบ้านคนทั่วๆไปเยอะมากนะครับ เพราะสมัยก่อนเป็นมีดแบรนด์แรกๆที่เข้ามาในเมืองไทยเลย พอแล้วราคาเนี่ยไม่แพงด้วยนะ แล้วพอมายุคหลังมันเป็น USA ที่ถูกที่สุดก็คือ Buck นี่แหละ แต่พอมายุคนี้มันเปลี่ยนเว้ย พอมันเปลี่ยนมาทำ made in China เงียบกริบ มันดีให้เรากูใช่ไงสำหรับคนรุ่นก่อนนะเขาจะไม่เอากัน เขาไม่เอาคือเขาไม่ซื้อนะไม่ใช่เขาไม่เอากันนะ คือเขาจะไม่ซื้อเขาอยากได้ USA เขาเกิดมาในยุคนั้น แต่คนยุคนี้เกิดมาในยุคที่อะไรอะไรก็ made in China สนใจไหมไม่สนหรอกแล้วมีสนไหมก็ไม่สนอีกอะอ้าว ใช่ป่ะเพราะคนรุ่นใหม่นี่ ขี้หมูขี้หมาแวะแวะแม่งก็ต้อง iPhone ใช่ไหมขี้หมูขี้หมาก็ต้องมี Android มาเล่นไอ้นี่แค่จะอยู่หลังสุดเลย หรือเขาไม่เอากันแล้วด้วยนะเด็กสมัยเนี้ยเขาไม่เล่นแล้ว ไปเล่นคอมพิวเตอร์แล้วเขาไปเล่นอย่างอื่นแล้วไปเล่นเกมไปเล่น e-sport แล้ว อันนี้ก็เป็นคนของผมว่านะวัยนะตอนนี้นะน่าจะ30ขึ้นนะถึงจะเล่นกันนะ คือพกออกจากบ้านให้มันมีอะไรบ้างแต่ถ้าเด็กรุ่นใหม่จ๋าเลยนะ Gen Alpha อะไรเนี่ย เขาไม่รู้จะซื้อไปทำไมถูกป่ะและยิ่งทุกวันนี้นะคนสมัยนี้นะ ถามจริง ซื้อบ้านไหม มีใครซื้อไหมแทบจะไม่มีเลย ถึงอยากจะซื้อ ก็ผ่อนยากอะแบงก์ก็ไม่ปล่อยอีกอะถูกป่ะนั่นก็กลายเป็นเช่าไปเว้ย เออ เช่าดีกว่าจ่ายเท่าไหร่เช่าอยากย้ายออกย้ายออก ไม่ต้องมีพันธะภาระใดๆนี่แหละ นี่คือยุคนี้ ผมอยู่ยุคกลางระหว่างคนพวกนี้ บ้านซื้อไหม จริงๆไม่ซื้อ แต่ด้วยมีเหตุด้วยนะจำเป็นต้องซื้อ มีเหตุให้จำเป็นต้องซื้อ เออผมก็ซื้อ ทีนี้พอมีเหตุให้จำเป็นต้องซื้อผมยิ่งโบราณกว่านั้นคือผมไม่ได้ซื้อคอนโด ถ้ามีเหตุจำเป็นต้องซื้อคนก็ซื้อคอนโดถูกไหมแต่ผมไม่ซื้อไว้งั้นผมซื้อบ้านพร้อมที่ดินดีกว่ากลายเป็นบ้านมือสองเฉย นะคนยุคผมถูกป่ะแล้วก็เป็นบ้านมือสองที่ น่าจะขายได้ง่ายๆเลยแหละนะครับเพราะมันมีอยู่ไม่กี่หลังแล้วอะในโซนเนี้ยคือวางขายเมื่อไหร่ได้ขายเลยอะถ้าราคามันไม่โหดเกินไปนะ ไม่จริงครับ ผมอายุ 20 เอง พวกเลทแมน MUT ทุกวันแหม มันก็มีมั่งเลยโยมไอ้พวกที่มันหลุดเส้นมาเราคุยกันที่ X bar เว้ย X bar หลุดบนหลุดล่างคงมีมาบ้างแหละ แต่มีน้อยเดี๋ยวต้องยอมรับตรงนี้ มีแต่มีน้อย มีจำนวนหนึ่งไม่เยอะ X bar อยู่ประมาณนี้แหละ30 40 50แล้วที่หนักๆเลยนะ60นั่นแหละเยอะมากเลยนะครับเพราะว่าเขาก็เสียแล้วก็มีเงิน เฉพาะกลุ่มที่พกใช่แล้วใช่ป่ะมันจะถูกแยกเป็นก้อนๆเล็กๆอ่ะจะถูกแบ่งเป็นคลัสเตอร์ไว้แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีเสมอไปมีแต่จำนวนน้อยเท่านั้นเองเนื่องจากของเล่นของคนสมัยก่อนอ่ะมันมีไม่เยอะตัวเลือกมีไม่เยอะแต่ของเล่นของคนสมัยนี้มันเปิดหูเปิดตากว้างขึ้นมันมีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยมันไม่ต้องไปสถานที่ก็มีเขารับตรงอยู่ตรงอพาร์ตเมนต์ก็มีนะเขาเช่าเป็นเดือนเขาเปิดกิจการเขาที่นั่นเลยก็มี ออนไลน์ก็มีก็เลือกเอาดูว่าอยู่ location ไหนเลือกเอามีทั้งสังกัดมีทั้งรับเองมีทั้งรับตรงคุณก็เลือกเอามีหมดแต่ก่อนไม่มีนี่แต่ก่อนต้องจอดรถมองซ้ายมองขวากลัวคนเห็นใช่ป่ะเข้ามาครับสวัสดีครับเสี่ย ใช่ป่ะเดินแบบเคอะเขินๆหน่อยเดินเคอะเขินๆมาทำอะไรวะอะไรเงี้ยเดินอ่ะเดี๋ยวนี้มันไม่ต้องเคอะเขินๆแล้ว เรียกมาเลยเรียกมาที่บ้านยังมีเลยนะก็แล้วแต่คุณเห็นไหมเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้ นะ สักหน่อยไหม <laughs> แต่ต้องมีตังค์นะไม่มีตังค์ไม่ได้แล้วก็ต้องพูดจาดีๆด้วยนะอย่าไปโกงอย่าไปกามเห็นใจเด็กมัน นะฮะ เป็นบัครุ่นใหม่เอามาเล่าให้ฟังนะครับจะเป็นแบบนี้คุณไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะเป็นของก๊อปหรือเปล่ามันเป็นของ made in China ขอให้เป็นของแท้ก็พอทีนี้ปัญหาต่อมาของปัญหาปวดใจของคนซื้อของก็คือของสมัยนี้นะมันมีก๊อปแท้ๆด้วยนะ คุณต้องระวังให้ดีเลยนะตอนนี้ผมบอกอย่างเดียวได้เลยนะ คุณหาร้านที่มันมั่นใจนะว่าคุณจะซื้อของแล้วคุณจะได้ของแท้คุณต้องมั่นใจในร้านแล้วเดี๋ยวนี้มันไม่ได้มั่นใจในของนะคุณดูไม่ออกหรอกคุณต้องดูที่ร้านผมอะของแท้เท่านั้นผมพูดตรงนี้เลยผมขายแต่ของแท้นะครับ ครูครับร้านครูสั่งเบสเมดได้ไหมถ้าเริ่มสนใจแบรนด์นี้สั่งได้ครับไปดูมาว่าชอบตัวไหนเดี๋ยวผมถามสต็อกให้นะฮะ คือแบรนด์หลักๆก็สั่งได้ผมไม่ค่อยสั่งมาวางขายสักเท่าไหร่คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเพื่อนเขาจะสั่งเข้ามาแล้วผมก็สั่งมาพอสั่งมาปุ๊บสมมติว่าสั่งมา10 เล่มเพื่อนออเดอร์มา7มันก็เหลืออยู่3 3ผมก็มาวางหน้าร้าน ก็มารำๆเนี่ยอันนี้เพื่อนเขาก็สั่งไปนะผมก็สั่งพ่วงมาด้วยก็เลยมี Exam มาเนี่ยมาใหม่แต่นี่ก็เหลือแค่เล่มเดียวนะครับสนใจก็โดนได้แต่อย่างที่บอกอยากได้รุ่นไหนที่ต้องการเข้าไปในเว็บไซต์หลักมาถามผมก่อนก็ได้แบรนด์นี้สั่งได้ไหมเดี๋ยวผมไปดูให้อะไรเงี้ยแล้วก็เคาะราคามาให้ซึ่งจะเป็นราคาที่ต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากที่สุดแล้วนะฮะ เนี่ยสมมติว่าเพื่อนสั่ง Exam ตัวเนี้ยราคาที่เพื่อนได้จะต่ำกว่านี้นิดนึงนะครับเพราะอะไรเพราะราคาเนี้ยผมต้อง คือไม่ต้องมีกำไรบ้างอะสัก 4-5% อะอะไรอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆแต่ของเพื่อนที่สั่งมาก็คือเราเอาเงินนายไปซื้อมาให้มันก็จะราคาต่ำกว่านี้อีกเราก็ได้แค่ค่ากาแฟนั่นแหละเท่านั้นเองเลยนะฮะนี่ โอเคไหมก็เป็นตัวล็อกตัวใหม่สำหรับคนที่เงินเหลือซื้อเล่นได้ไม่มีปัญหานะครับนี่ โอเคไหม วันนี้ก็สั้นๆแค่นี้เนาะคอแห้งละ <laughs> คอเซ็นเตอร์สวัสดีครับ